นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับครูบาอาจารย์แข้งติดขาคต องค์ที่5ครับ เป็นองค์ที่5ที่ผมถ่ายทำก็ถ่ายไปแล้ว4องค์นี่ก็องค์ที่5มาถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ แบบได้ดูได้ศึกษากัน ครับที่ผมมีอยู่ก็ทั้งหมดก็ถ่ายที่ถ่ายทำนี่ก็คือ8องค์ อย่างที่บอก ครับก็ถ่ายไป แล้ว4องค์นี่เป็นองค์ที่5ครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็เป็นพระ ที่ เนื้อหาคล้ายๆกันนะครับเนื้อเนี่ยคล้ายๆกันกับองค์ที่4ครับ สภาพก็ออกจะใช้มาเยอะเหมือนกัน เหมือนกับองค์ที่4เลย ครับเนี่ยครับแข้งติดขา คดหรือว่าเท้ากระดก แต่ผมใช้คำว่าขาคดซะมากกว่าเพราะว่า ผม ถ่ายไปครั้งก่อนเป็นแข้ง ติดขาตรงผมก็เลยเอาอันนี้เป็นขาคดแต่ก็ส่วนมากจะคดตรงที่ปลายเท้านะครับครูบาอาจารย์ ครับนี่คือองค์ที่5ของแข้งติดขาคดหรือเท้ากระดกก็แล้วแต่ ครับครูบาอาจารย์จะเรียกกัน แต่ผมก็เรียกตามภาษาเซียนข้างถนนอย่า ได้ถือเป็นหลักเป็นเกณฑ์อะไรแน่นอนเพราะว่าผมดูจากสภาพพระ ที่ผมมีอยู่ผมก็เลยพูดตามนั้น ครับอย่าถือเป็นหลักเป็นเกณฑ์อะไรแน่นอนของเซียนข้างถนนพูดเท่านั้น ครับ นี่ก็คือองค์ที่5ของ แข้งติด ขาคดหรือเท้ากระดกก็แล้วแต่ครูบาจะเรียกกัน ครูบาอาจารย์ครับก็ ยังไงยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนน คนหนึ่งเท่านั้นอย่าไปคิดอะไรมากแต่เพียงแต่ว่าให้ดูที่องค์พระแท้เก๋อะไรยังไงแล้วเอาก็นำไปศึกษาเองผมจะไม่ชี้จุดเป็นจุดตาย เพราะฉะนั้นการศึกษาพระผมเน้นไปที่ว่า รู้แบบ ประเภทที่แบบว่าไม่ต้องแบบพระรุ่นแบบพระหล่อยุคต้นๆและว่าพระปั๊มยุคต้นๆนี่ส่วนมากจะ ยึดตำหนิแน่นอนอะไรไม่ได้ไม่เหมือนพระยุคใหม่นะครับครูบาอาจารย์ ครับผมว่าไม่เหมือนพระยุคใหม่พระยุคใหม่เขาจะ มีตำหนิที่แน่นอน พระยุคกลางตอนต้นก็เหมือนกันก็ตำหนิที่แน่นอนก็ยังไม่ได้ แต่ว่า พระยุคปลายเนี่ยชัวร์ครับ ตำหนิแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นนี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ ครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ แข้งติด เท้ากระดกหรือแข้งติดขาคดอย่างที่ผม เขียนไว้ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน ครับแบบเต็มๆเลยว่าศึกษาพระ แบบ รู้จากใจไม่ใช่รู้จากความจำ ก็ดูของเยอะ เยอะแท้เยอะๆแล้วเราจะเข้าใจแบบ เองว่าเรารู้สึกว่า มันจะเข้า จิตเข้าใจ ในการดูพระเพราะว่ามีข้อมูลเยอะแล้วความรู้สึกมันจะ ขึ้นมาเองจากในใจว่าแท้เก๊อะไรยังไง ครับ นี่คือศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนน นี่เป็นองค์ที่5แข้งติดขากดหรือแข้งติดเท้ากระดกแล้วแต่ครูบาจะเรียกกัน ครับแต่ปลายเท้าก็มักจะกระดกกระดกเหมือนคล้ายๆปลายเท้าของพิมพ์เท้ากระดกนะครับแต่ว่าเป็นแข้งติดนะครับ เป็นแข้งติด เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ดูเองวิเคราะห์เองแล้วก็เปรียบเทียบดูสำนัก อื่นๆเขาว่าไงแล้วก็ลองดูในสิ่งที่ผมพูดไว้และผมถ่ายทำไปเปรียบเทียบ ระหว่างของผมที่ถ่ายทอดไปทั้งหมดด้วยแล้วก็ เปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆเขาด้วยแท้เก๊อะไรยังไงให้พิจารณาเอง ผมเชื่อว่าครูบาอาจารย์ก็ ผ่านประสบการณ์มาก็คงไม่น้อยกว่าผม ทั้งที่มีเองหรือว่า ผ่านหูผ่านตามาแต่ที่ผมถ่ายทำนี่ก็คือของยังอยู่ในมือผม ครับ แต่ว่าที่ผ่านหูผ่านตามาก็ ไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในวงการพระมาก็ ถือว่านานนะครับครูบาอาจารย์ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ครับสวัสดีครับ